ชุดคู่หูมหัศจรรย์มาที่บ้านไร่อุทัยธานีนะคะ อันนี้คือการฉีดชุดคู่หูสำหรับต้นทุเรียนเล็ก ฉีดไป2รอบนะคะ ถือว่าเป็นการแตกใบอ่อนได้ดีมากนะคะ อันนี้เป็นกิ่งทาบกิ่งนะคะ อันนี้คือการแตกใบอ่อนจากการฉีดมากี่ครั้งนะคะ2ครั้ง ต้นทุเรียนอายุ4ปี อันนี้หมอนทอง อันนี้ชะนีนะคะ สังเกตดูการแตกใบอ่อนของเขา เพราะนั้นใช้ชุดคู่หูแล้วจะสามารถแตกใบอ่อนได้ดี สะสมอาหารได้ดี ทั้งสวนนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ใช้แล้ว2รอบ นี่คือการแตกยอดใหม่นะคะ แตกยอดใหม่ สวนทุเรียนที่นี่อยู่ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี